ก็โทนการประชุมเนี่ยเรามองเป็นบวกอ่อนๆนะครับก็ key หลักๆเนี่ยมีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือ โครงการที่จะ COD ในปีนี้เนี่ยปี25ทั้งลมในลาวลมในเวียดนามแล้วก็โซล่าในไต้หวันเนี่ยก็น่าจะเปิด COD ได้ตามแผนที่วางเอาไว้นะครับไม่มี delay ละนะครับ กับเรื่องที่2เนี่ยคือบริษัทเนี่ยเขามีให้ไกด์ตัว capacity price ซึ่งเป็น ค่าความพร้อมจ่าย ในตลาดสหรัฐนะครับระยะยาวปี 2627 เนี่ย เขามองว่ามันจะยืนบริเวณ 270 ถึง 325 เหรียญต่อเมกะวัตต์นะครับ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยถือว่าเป็นกรอบบนครับแล้วก็สูงกว่าที่เราประเมิน เดิมเอาไว้นะครับเราใส่ไปค่อนข้าง conservative เราใส่ไปที่ 175 เหรียญต่อเมกะวัตต์หรือก็คือกรอบล่างนะครับ ก็เหตุผลหลักๆที่ตัวเลขตัวนี้ยังทรงตัวสูงอยู่ได้เนี่ยคือตอนนี้ ย้อนภาพนิดนึงคือ ตลาดไฟฟ้าในสหรัฐเนี่ยมันมี demand peak จากเรื่องของEV แล้วก็ Data Center นะครับโตเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 2% ต่อปี ประกอบกับเจอปัญหา supply shortage นะครับคือโรงไฟฟ้าใน US เนี่ยมันมีการ retire พวกโรงเก่าๆทั้งโรงก๊าซโรงถ่านหินพร้อมกันพอดีหายประมาณ 40 กิกะวัตต์นะครับแล้วก็ยังไม่มี capacity ทดแทนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยราคา capacity price ตรงนี้มันพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ แนวโน้มเนี่ยน่าจะยืนระยะไปได้อย่างน้อยเนี่ยสัก 2-3 ปีนะครับก็ถือเป็นจุดที่ดีสำหรับตัว BCPG ที่ มีสัดส่วน Equity Megawatt ในสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับพี่อาทิตย์ ทีนี้ถ้าเราลองมาดูเอาลูกระยะสั้นนิดหนึ่งนะครับ quarter 2เนี่ย เราคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะเพิ่มขึ้นเยียๆนะครับได้จากเรื่องแรกเนี่ยคือปริมาณน้ำ ในลาวเนี่ยก็ควรจะเพิ่มขึ้นตามสภาพอากาศนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยแล้งค่อนข้างมากนะครับเป็นลานีเอลนีโญนะครับปีนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ENSO neutral หรือว่าลานีญาเนี่ยก็ถือว่าน้ำดีขึ้นนะครับ กับอีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องส่วนแบ่งกำไรของโรงไฟฟ้าก๊าซใน US เนี่ยแหละที่เดี๋ยวมันจะมีการปรับ ตัว capacity payment เนี่ยตั้งแต่เดือน 6 นะครับที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนเนี้ยเรามองว่าส่วนแบ่งกำไรก็น่าจะเพิ่มขึ้นเยียๆได้นะครับ โดยรวมเนี่ยเรามองว่า ยังอยู่ในขาที่ favor กับ BCPG นะครับแล้วก็เอาคงคำแนะนำ buy ที่ 8 บาทนะครับอิง DCF ก็ตีมยาวยังเหมือนเดิมนะครับว่ากำไรปี 2527 ของ BCPG เนี่ยก็ยังโดดเด่นนะครับโตได้ 28% CAGR จาก pipeline ที่ค่อนข้างชัดนะครับ มันก็จะเป็นการทยอย COD โรงไฟฟ้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัว BCPG เนี่ยเขาค่อนข้างปลอดภัยจากเรื่องนโยบายลดค่าไฟนะครับเพราะว่า capacity ของเขาเนี่ย 90% ของ equity megawatt อยู่ต่างประเทศนะครับก็คือปลอดภัยจากเรื่องค่าไฟนะครับผม